มีน้ำตกอันหนึ่ง
Love is love.
มีลาบสองอัน
Love is love.
ลาบเป็ดลาบหมู ส้มตำด้วย มีเพื่อนชาวคุมาโมโตะ เป็นหมีดำมีจุดแก้มแดงอยู่
寄り添っています。
นี่นะมาอยู่หลายวันแล้วอะ
小さな町のファミリーマートで巻き起こる
เราอะยังพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ค่อยได้เลยเราต้องซื้อหนังสืออะ
大きな家族の温かい群像劇。
ไปหัด
ファミリーマートが理想とする姿、そんな思いを。
อ่านภาษาญี่ปุ่นก่อนดีกว่า สำหรับที่แรกของวันนี้เราจะมาเที่ยวที่น้ำตกฮิจิกันก่อนที่จะขึ้นไปที่น้ำตกเนี่ยเขาบอกว่าเดินประมาณกิโลครึ่งเราไม่รู้ว่าทางเป็นยังไงเหมือนกันแต่ชอบตรงเนี้ยชอบต้นไม้ตรงเนี้ยเขาบอกว่าจริงๆอ่ะที่แบบประเทศที่เขาเจริญแล้วอ่ะเขาจะมีการวางต้นไม้ขุดหลุมตรงเนี้ยเผื่อนิดนึงเพื่อไม่ให้ต้นไม้โบราณพวกเนี้ยมันตายเพราะตรงเนี้ยเนี่ยมันเหมือนเป็นรากรากอากาศของมันให้มันหายใจได้อะไรเงี้ย It's you.
อันนี้คือที่ล้างมือก่อนจับสัตว์ป่า เราเจอสู้
มีจุด และนี่อะไร
นกนางนวล ไปทางนี้นะไปทางนี้ easy ไอ้อ้อมทางนี้ก็ได้ no no มันบักบั่นเกินไป ใส่ขอบ
เหนื่อยที่ไหนอะ ดูหน้าดิ
เราก็สงสัยตลอดว่าเก้าอี้อย่างนี้เขามีไว้ทำอะไร อ๋อ เขามีไว้ให้เรานั่งพัก โอ้ my god
こんにちは。
หนึ่งทางสองทาง ไปทางไหนดีจ๊ะ
จากที่เราเดินมาเนี่ยประมาณกิโลครึ่งแต่มันน่าจะเกินอ่ะคือกิโลครึ่งเหมือนแบบวัดตรงๆลงมาแต่นี่คือจะขึ้นจะลงเขาไงตรงนี้นิดเดียวอ่ะถึงจุดน้ำตกแล้ว ผมเดาเอานะประมาณสองกิโลครึ่งแน่นอนแล้วตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวจุดบนสุดที่เขาให้มาถึงได้แล้วของน้ำตกฮีจิ สวยงามแค่ไหนคุ้มค่าแค่ไหนที่เดินเหนื่อยขึ้นมาถึงบนนี้ไป ดูดีกว่า เดี๋ยวหลังจากที่เราเสร็จจากน้ำตกแล้วเราก็จะมีร้านโคริชริมบอกว่าร้านนี้เป็นร้านที่แบบว่าเราต้องมาเช็คอินเป็นร้านที่ขายกุ้งขาย lobster ขอชิมเลยละกันโอกินาว่า pineapple น้ำสับปะรดของโอกินาว่า
先にどうぞ。 One original, one butter. Yes. はい。Thank you. ありがとうございます。
กินหมดไหมครับ
หมดครับ นี่มี garlic butter แล้วก็ original โอกินาว่า
โอเคบาย
ได้ลุยเลย อร่อยมากค่ะ
หลายๆครั้งนะครับที่แบบมาต่างประเทศระวังนิดนึงเรื่องการซื้อเครื่องดื่มนะครับเพราะว่าอย่างอันนี้เป็นซื้อมาจากร้านมินิมาร์ทเมื่อกี้จะบอกเลยว่าไม่อร่อยเลยครับผมอย่าไปซื้อนะครับแย่มากครับผมขอบคุณครับ อันนี้เป็นภารกิจระหว่างทางที่ทางเราจะพาคุณเต้ยไปถ่ายรูปเข้ากับต้นอ้อยทางด้านใต้ของประเทศญี่ปุ่น
โอ้ยไฟบาดหน้า
ไม่มันบาดนะ
อ่ะครับพร้อมนะครับผม
อ้อย
ไม่คือถ่ายรูปไม่ได้ถ่ายวิดีโอถ้าถ่ายวิดีโอมึงต้องบอกตรงนู้นว่าอ้อย
ไม่ใช่ ก็โพสต์อ้อย
ที่ญี่ปุ่นไม่เรียกว่าอ้อยนะครับที่ญี่ปุ่นไม่เรียกว่าอ้อยที่ญี่ปุ่นเรียกว่า อาร์ โอ อี อาจจะเอาแบบจับต้นอ้อยด้วยนะครับผมเห็นนะครับอ่าจับต้นอ้อยหน่อยครับ จับชิดๆจับชิดๆครับพี่เอาให้ดีมากครับดีมาก
แล้วแทบจะกอดกันอยู่นั่นนะ
โอเคครับหนึ่งสองอย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสได้มาเที่ยวที่โอกินาว่านี้แล้วให้มาถ่ายรูปครับคู่กับต้นอ้อยด้วย
ผ่านไร่อ้อยแล้วกว่าจะถึงความรักมันช่างไม่มีอะไรง่าย มันต้องผ่านอุปสรรคถึงจะเจอ สิ่งที่เรียกว่าหัวใจ
จากจุดนี้ที่เรามาเห็นเนี่ยตรงนี้เราจะมาที่ดูหินหัวใจครับทางลงมาบอกเลยว่าวันนี้เดินทั้งวันเนี่ยไม่ต้องห่วงนะฮะเพราะว่าเรารู้สึกว่าปวดเข่าแล้วเนี่ย แล้วก็ตรงนู้นอ่ะเห็นนู้นมันคือหินหัวใจ ไม่รู้นะเขาบอกมีความเชื่อว่าเกิดว่าคุณลงไปในน้ำแล้วคุณแบบไปจับหัวใจตรงนั้นน่ะคุณจะสมหวังเรื่องความรัก ตอนนี้ห้าโมงสิบ ที่เนี่ยเป็นไร่พายสับปะรดเป็น mission ที่พี่ฝ้ายตามหาอยู่เร็ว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 
แล้วมีไหม
ปิดหกโมงจะทันไหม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 
เจอแล้วเจอแล้ว
อันนี้คือพายสับปะรดของที่นี่ อร่อยอ่ะมันไม่หวานอ่ะกลมกล่อมเลยโอ้ยพายนี่อร่อยจริงๆด้วยสมแล้วที่เรามาตามหากัน โอ้ย
Thank you so much.
tingara tingara เป็นร้านอิซากายะ อยู่หัวมุมเลยจ้า ตรงข้ามกับลอสัน ตรงนั้นคือลอสัน
ระหว่างที่รอพีเตอร์อยู่ถ่ายรูปสวย ลองดู ตายห่าแล้วมันจะถ่ายรูปเล่นอยู่ ไปไหนเราก็ไม่รู้อ่ะชั้นไหนอ่ะ
tingara tingara ไม่ใช่คิงการ่ามันจะ tingara ชั้นห้า
ร้านชื่อ tingara โอ้ยใครเรียกชื่อผิดอ่ะแย่จังเลยอ่ะร้านอยู่ชั้นห้าขอโทษนะคะต้องกดลิฟต์อ้าวนะเขาเข้าได้หรือว่าชั้นหนึ่งคือร้านมีสองชั้นมีชั้นหนึ่งกับชั้นห้าชั้นห้าขึ้นลิฟต์ชั้นหนึ่งอยู่นี่
にかいの、あ、あちらで。はい、あちらで大丈夫です。はい。
And
My friend coming.
coming here?
えー、焼肉。
Yeah, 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 yeah.
Yes, my my friend come here, right?
My friend,
And I didn't see.
This is a Ting Tingara.
tingara は、ね、民謡焼肉、tingara
I think the five four.
five。
Okay.
Okay, okay.
民謡。
Ah, okay. ありがとう。
はい。
Thank you.
エレベーター。
เข้าไป ลืมญี่ปุ่นไหม
อ้อมเราบอกแล้วใช่ไหมอย่าเล่นลิฟต์อะไงก็ไม่รู้คือลิฟต์บางตัวภาษาลิฟต์เปิดปิดภาษาญี่ปุ่นไอ้นี่แผ่นไปเลยเข้าเข้ามาปุ๊บลิฟต์มันปิดเลยต้องใช้นี่ใช้เท้าเอาเท้าเกี่ยวเข้าไว้
tingara
เอาแล้วเอาแล้ว
อืม
local dining นี่ไงตอนแรกอะเห็นป้าย local dining
อืม
สิบแปดเอ๊ะสิบแปดบวกหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่เปิดสิบแปด
มามึง
เราจะสั่งอาหารเป็นเมนูภาษาญี่ปุ่นแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันบ้างเราจะสั่งมั่วๆแล้วดูว่าได้อะไรกินกันบ้างต้องทำอะไรครับ
แปลภาษาอยู่ อยากรู้ว่ามันเนื้ออะไร
เมื่อกี้จะเรืออะไรแปดพันห้า
เนื้อม้า
กินม้าไหม
วัวยังไม่กินเลย
よろしくお願いします。天サゴの花やちみさちみそいて沖縄立てて、はい、さゆいゆい
เขาบอกว่าเดี๋ยวต้องมีการไล่มือขึ้นไหนซ้อมซ้อมให้ดูหน่อย
はいやはいやいやささはい、さようでさ
I don't mind if you go out and see your friends. I don't mind waiting half the night of being alone. I'm alright here on my own. But when you come home drunk, well after four A M and pass out in the hallway without saying hello, my patience starts running low. I wish you spent the night at home. We could party
One, two, three.
จ้ามากินข้าวแล้วก็มาซื้อเพลงเขาด้วยจ้า
Movie. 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 Thank you. ありがとうございます。Thank you very much. Enjoy Okinawa. ありがとうございます。バイバイ。
Happy
หน้าตาเป็นคนหลั่นล้าเลยดูดูดิดูดิดูดิระแวงระแวง
ที่สามวันมาหน้าหน้าเป็นปูดนิ้ว
เออเออนิ้วนิ้วปวด
เฮ้ยใครเป็นไร